มาทำความเข้าใจในการภาวนา ของพวกเฮาต่อไป ที่คอยแนะนำและบอกกล่าว ก็เพื่ออยากให้พวกเฮาเข้าถึงความสุขณภายในณปัจจุบัน บ่ต้องรอชาติหน้าชาติใด ทุกคนแสวงหาความสุข แต่พวกเฮาก็พยายามดิ้นรน หาแต่ว่าความสุข ที่ได้มา ก็เป็นความสุขเปลือกนอก ต้องอาศัยแลกมาด้วย อามิสหรือสิ่งของหรือบุคคลอื่นซอย ทีนี้เฮามา แนะนำกันเรื่องภาวนานี่ก็เพื่อว่า ค้นหาใจตนเองให้พบความสุขภายใน ความสุขภายนอก ความสุขภายใน ความสุขภายในก็คือทำใจให้สงบนิ่งสบาย นั่นก็คือโดยการทำจิตให้สงบระงับจากอารมณ์ อารมณ์ที่ทำให้วุ่นวายในใจคือความคิดต่างๆ อารมณ์ใด เมื่อคิดแล้วทุกข์ใจ เฮาปล่อยมันถิ่ม บางอย่างบ่ฮู้ซะเลยดีกว่า บางอย่างบ่ได้ยินได้ฟังซะเลยดีกว่า จงอย่าส่งใจออกนอก ถ้าอยากได้ความสุข จงอย่าถือตน ถือทิฏฐิ เอาความคิดเห็นตนตัดสินคนอื่น จงพยายามปรับปรุงแก้ไข อุปนิสัย ตนเอง อย่ามองคนอื่นและพยายามไปแก้ไขคนอื่น ถ้าได้ความสุขจริงกะ ให้ใช้คำที่เว้าว่า ซ่างหัวมัน ซ่างเขา เฮา ให้รักษาใจเฮา ที่จริงเขาทุกคนทั้งหลายรอบเฮา เขาก็จะได้สุข ที่เขาทำไปหลายๆอย่าง เขาก็ปรารถนาความสุข แต่เขาคิดว่าการทำเช่นนั้นของเขาจะนำมาซึ่งความสุข มันก็เลยทำให้เกิดก่อเวรสร้างกรรม โดยการที่เขาคิดแล้วก็เว้ามาในสิ่งที่บ่ดีหรือไปประทุษร้ายคนอื่น เขาก็หวังอยากได้ความสุขนั่นแหละ แต่ว่าความสุขนั้น มันเป็นความสุขที่เหมือนกับว่า ยืนอยู่ท่ามกลางกองไฟ เป็นวิบากคือความเดือดเนื้อร้อนใจ การปฏิบัติของเฮานี่คือ เน้นไปสู่การภาวนาให้ฮู้ทันใจตนเอง ให้มีจิตมั่นคง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย รู้ความตรึกนึกคิด รู้อารมณ์มันปรากฏขึ้นในใจ พยายาม ฮู้ให้ทันมันแล้วก็ปลงมันลง ให้มองว่าเฮาเอง บ่มักคนดูถูกติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี เฮาเอง อยากได้ยินเสียงคนอื่นเว้ากับเฮาด้วยคำไพเราะอ่อนหวาน เฮาเอง อยากให้คนแสดงกิริยามารยาทกับเฮาด้วยความฮักเอ็นดูเมตตา เมื่อเฮาอยากได้เช่นนั้น เฮาก็ต้องเผื่อใจคนอื่นว่า แม้นคนอื่นก็บ่ได้ต่างเฮา เขาก็อยากได้ความเอ็นดู อยากได้ยินคำหวานๆ ได้ยินคำม่วนสนอหูจากเฮาเว้ากับเขา เขาเองก็อยากได้ เห็นกิริยามารยาทที่เฮาแสดงต่อเขา ด้วยกิริยามารยาทเป็นมิตรเป็นเพื่อนเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนอ้ายเหมือนน้อง คำเว้าใดต่างๆ เขาก็อยากให้เฮา เว้ากับเขาด้วยความไพเราะอ่อนหวานบ่ขัดใจกัน นี่ ภาษาโบราณมีคำบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ถ้าบุคคลใดอยากเอาชนะแต่คนอื่นนั่นก็บ่ถูกนี่ก็บ่แม่นจั่งซี้ก็บ่คือ มันจะเป็นมารในใจ เพื่อแพ้เป็นพระชนะเอาชนะ หวังเอาชนะมันก็เกิดมาร มารคือ มารแปลว่าสิ่งที่ทำให้ เศร้าหมอง หรือทำให้เกิดความชั่ว หรือมารแปลว่าสิ่งที่ทำลายความดี แพ้เป็นพระก็คือยอม เพิ่นอยากชนะให้เพิ่นชนะซะ เฮาต้องมองใจเขาว่า บุคคลนี้กำลังเว้ากำลังด่ากำลังมีอารมณ์เว้ากับหมู่กาซาของเขา เพราะเขาอยากให้คนอื่นน่ะเฮ็ดตามเขา ถ้าคนอื่นเฮ็ดตามเขาทำตามเขาคิดตามเขา เขามีความสุข ที่จริงเขาก็อยากได้ความสุข แต่เขาบ่รู้ว่าความสุขที่เขา แสดงออกมานั้นมันเป็นความสุขเหมือนกับ หยาดน้ำค้างอยู่ปลายหญ้าคา มันแผดเผา เจ้าของเอง เพราะนั้นเมื่อเฮาฮู้จั่งซี้สำรวมใจเฮา ผู้ภาวนาผู้ฝึกฝนอบรมพัฒนาใจ บ่แม่นว่านั่งหลับตาแล้วหรือไปทำท่าเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วก็สิมาว่าผู้นั้นบ่ดีผู้นี้บ่ดีอีอันนั้นอาบักอันนี้พระองค์นั้นแม่ชีองค์นี้ ถ้าคิดจั่งซั้น ใจเฮายังไกลคำสอนพุทธองค์ เพราะว่าหยังเฮาเป็นการเฮาทำลายตนเอง ทำลายตนเองคือทำลายภาวะจิตใจเจ้าของ แท้ที่จริง คนอื่นเขาอยากได้ดีดังที่ว่า เฮาควรให้อภัยคนอื่น ให้โอกาสคนอื่น การให้อภัยให้โอกาสคนอื่นก็คือเฮาอย่าไปเว้าอย่าไปเพ่งโทษอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปเว้าเขา ดูเขา พอบอกจั่งบอก เมื่อเว้าแล้วมันบ่อย่าเว้า อย่าเอาความเก่าสิ่งที่ล่วงไปมาตอกย้ำ เหมือนกับคนบางคนอาจจะชีวิต มันบ่ได้ราบรื่นมาเลย แม้นเป็นนักบวช บางคนก่อนจะมาบวชก็ตีหัวหมาด่าแม่เก๊กกินเหล้าเมาสุรา ชีวิตสำเร็จเทเมา ตั้งครอบครัวล่มละลาย เฮ็ดหยังบ่เป็นกาลา แต่ว่าเมื่อมาบวชแล้วก็ตั้งใจใหม่ ก็ได้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮาให้โอกาส พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้รังเกียจเพิ่นให้โอกาส แต่ว่าให้โอกาสแล้วเขาดีบ่ดีเอิ้นสร้างเขา ชั่วบ่ชั่วสร้างเขาแต่เขาคิดว่าเขาอยากมีโอกาสก็ให้โอกาสเขาบ้าง เฮาเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีอย่าไปเอาความชั่วเขา ไปวัดว่าไปหาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์ชีอย่าไปติฉินนินทาเพิ่นอย่าไปเว้า มันสร้างบาปใส่เฮาสร้างกรรมสร้างเวร ทั้งเที่ยมันอาจจะบ่เป็นคือเฮาคิด มันอาจสิบ่เป็นคือเฮาคิดเลย แต่ว่า เฮาคิดไปเองเออเอง เพราะนั้นจงสำรวมใจสำรวมวาจาคำเว้า ถ้าอยากให้คนเคารพนับถือ อย่าเป็นคนมัก อย่าเป็นคนเว้ามาก อย่าเป็นคน เว้าล่วงศีล เพิ่นว่าพรุสวาจาปิ สัมภปราจา มุสาวาท พูดเท็จ อย่าเว้าเพ้อเจ้อทั่วทีปทั่วแดนไร้เหตุผล อย่าสิอวดแต่ว่าโตฮู้โต มันก็ฮู้คู่คนนั่นล่ะแต่ว่าจะฮู้คนละแขนง บ่มีผู้ใดฮู้เบิดทุกอย่าง เว้นแต่พระพุทธเจ้า นอกนั้นฮู้คนละแขนงขนาดสาวกพระพุทธเจ้าก็ยังเก่งคนละแขนงก็จะเพิ่นสิว่าพระสารีบุตรเก่งโดยเป็นผู้มีปัญญาหาผู้เปรียบบ่ได้ นอกจากพุทธองค์แล้ว พระโมคคัลลาเก่งโดยฤทธิ์เดชหาผู้เปรียบบ่ได้ นอกจากพุทธองค์ พระอริยะเหล่านั้นมีปัญญาอยู่มีแต่ว่ามันเห็นบ่ได้เลิศปานนั้น มีฤทธิ์เดชคือโมคคัลลาอยู่บ่ หลายองค์เหาะเหินเดินอากาศพระมาลัยไปเมืองนรกสวรรค์ไปคุยกับพระศรีอริยเมตไตรไปคุยกับพระอินทร์แต่ว่ามันบ่ได้เคิงของพระ โมคคัลลาพระมาลัย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า เฮาก็ว่าเฮาฮู้ แต่ว่าความฮู้เฮาอาจจะบ่ได้เสี้ยวหนึ่งของคนบางคนที่เขาบ่ปาก ผู้มีความสุขภายใน เพิ่นสิเว้าน้อย เคยถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ว่า หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพนับถือทั้งสิ้นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เพิ่นเว้าหลายบ่เพิ่นเว้าน้อย เพิ่นสิเว้าเป็นในปั๊บก็จบ ก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาไปตีความหมายไปขยายเว้าสู่กันฟัง บางองค์เว้าน้อยบางองค์เพิ่นก็เว้าหลายก็บ่ได้ผิดแต่ว่าเพิ่นเว้าในอรรถในธรรม มันผิดที่ว่าคือเฮาพวกเฮาบัด แสดงความรู้แล้วก็ไปเว้าอวดแล้วก็ไปเว้าติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีอันนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็บ่แม่นนั่น มันก็เลยทำให้ใจเฮาห่างศีลห่างธรรม ก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าของเว้าผิด เพราะมานะถือตัวว่าเจ้าของฮู้ทิฏฐิเห็นผิดไป เพราะฉะนั้นก็พยายาม แนะนำกันแล้วก็พยายามปฏิบัติ ดังที่กล่าวมา เฮ็ดได้ดังคือว่าจะมีความสุขความทุกข์ก็บ่เบียดเบียนใจ พยายามนึกถึงเอาใจเขามาใส่ใจเราใจเราใส่ใจเขา อย่าสิประทุษร้ายคนอื่นโดยวาจาอย่าสิมองคนอื่นดูถูกเหยียดหยาม เขาบ่คิดคือเฮาเขาอาจจะบ่คิดคือเฮา แต่เขาจะได้ดีคือกันกับเฮาแต่ว่าความคิดบางอย่างอาจบ่คือเฮาให้คิดจังซี่ ให้โอกาสกัน นี่เรียกว่าธรรม ธรรมสำหรับผู้ปฏิบัติผู้เข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์ภาวนา บ่แม่นสวดมนต์เก่งแล้วไปเว้าแต่ผู้อื่น ภาวนาเก่งก็ว่าแต่เจ้าของเฮ็ดคักตื่นดึกลุกเช้าผู้อื่นบ่คักเท่าเพิ่น เขาสิคักเฮาอยู่บ่จัก เฮาไปเห็นตอนเขาบ่ได้ปฏิบัติเขาปฏิบัติอาจจะยิ่งกว่าเฮาก็บ่จัก ว่าแต่ของสวดมนต์เก่งไปเจอคนบางคนโอ้ยเก่งอยู่เจ้าสวดมนต์เก่งเจ้าก็เว้าพื้นคนอื่นมันก็บ่ถูกจังซี่นะ นี่แหละว่าเฮาเองบ่มักคนติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี บ่มักคนอื่นเว้าบ่ดีกระโชกโฮกฮาก บ่มักคนอื่นแสดงกิริยามารยาทโดยบ่เคารพนับถือเฮา เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ควรแสดงกิริยามารยาทจั่งซั้นกับคนอื่น นี่ฝากเฮาทุกคนปฏิบัติภาวนา แล้วใจเฮาสิสงบ ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้แล้ว เชื่อว่าทุกคนใจสิสบายสงบ สิบ่มีทุกข์ใจ ที่หาความทุกข์บ่มี เพราะบ่ส่งใจออกไปนอก บ่ส่งใจใส่คนอื่น พิจารณาแล้วก็ปล่อยใจตนเอง ปรับที่ใจของเฮา บ่แม่นไปปรับที่คนอื่น ถ้าบุคคลคิดไปปรับคนอื่น ทุกข์ตลอด บ่มีความสุข ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่ว่าง ยอมรับความเป็นจริง ปล่อยวางว่า คนมันมีประเภทอยู่สี่ลักษณะที่พุทธเจ้าเว้า ดอกบัวสี่เหล่า เฮาสิให้เขาคือเฮามันเป็นไปบ่ได้ บางอย่างเฮาสิไปเฮ็ดคือเขา เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ คำเว้าบางคน อย่างเช่นคือหลวงปู่คูณ กูมึง เฮาเป็นเฮาจั่งซี้ สิไปเว้าคือปู่คูณก็บ่ได้ มันคนละอย่าง คนละคน นะ ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายประการ การภาวนาสำคัญ ดูใจตนเอง ตั้งความสติสัมปชัญญะไว้ลม อย่าถิ่มลมหายใจ อย่าถิ่มกาย แล้วจะเห็นความสุข จักหน่อยความคิดสิสั้นเข้า ใจสิเบาเย็นสบายสบาย ความทุกข์จะบ่มีเสียดแทงใจ มีแต่รอยยิ้มอยู่บนใบหน้า มีความสุขล้ำไป